ทักทายสบายดีและ FC ทุกท่าน เพราะว่าเฮาจะได้เดินทางออกนาก่อนทุกคนเอ้ย มื้อนี้นะ อากาศฟ้าอากาศฝนสิครึ้มๆ เด้อมื้อนี้นะ เอาไปหาอยู่หากินดอก เอาออกนาก่อน เฮาสิเดินทางออกนาก่อน คือหนทางเฮาเดินทางออกนายังบ่ทันฮอดนาอยู่เด้ กำลังเดินทางมาอยู่ มาถึงจากเฮาเดินทางมานาก็ฮอดนาเฮานะ เฮาสิเดินทางออกไปหาอยู่หากินก่อน จักสิได้หยังแหละ เดินทางตามดงตามป่านี่แหละ เลาะไปบางทีมีแนวใดได้เห็ดได้ฮอนแบบนั้น เฮาเคยได้ของอยู่ของกินกัน ทางเฮาเดินทางไปหาอยู่หากินฮอดโคกทุกคนเลย ยังบ่ครบบ่ขอยังอยู่ บ่ได้หยัง โอ้ย เห็ดละโงกบ่ เห็ดละโงกบ่ออกบ่ ทางเฮาเดินทางหาอยู่หากินยังบ่เห็นหยังเลยทุกคนเอ้ย <coughs> เฮาสิได้แนวมากินจึงบ่มีเนาะ สิเลาะไปตามมื้อนี้แหละ บางทีพอเห็ดพอหอน โอ้ เฮาค่อยเห็น แนมไปคือเห็ดละโงกทุกคนนี่ จะไปเบิ่งก่อน ขอเห็ดละโงกนี่ เห็ดละโงกนี่ กระจูมมันก็มี มันเทา บานแล้วก็มีนะ โอ้ ทางหลังก็มี แฮงงามเลย ได้อีกจักหมู่นี้ พอแกงแลงนะ หาช่องหมู่เห็นพุทธนี่แหละ มันยังจะเขาเอาให้งูไปเช่านะ ให้เดินทางไปหา บ่อนไม้ก่อน ที่พบหมู่มันพ่อตะแกงนะ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มี จะเอามาแกงที่ทำกันเลย สองหน่วยเลย เห็ดเพาะก็ ให้จะเลาะไปตามกลางโคกนี่เลยหาเห็ดเพาะเห็ดอย่างเลยเลาะมือ พบเห็ดโงกอีกหมู่เลยพอได้มือแกงให้แรงนี่ พบอีกหมู่นึงจะหาดอกนี่ก็ พอแกงที่ยอดพักก็ได้ แต่มันบ่มี เห็ดก็อึดขนาด เคยเลาะไปตามโคกตามนี้แหละ ไปหาเห็ดกันนี่ คันมันเอาถือว่าพอได้กินนะเดี๋ยวนี้นะ คือหนทางเราเดินทางเมื่อหาอยู่หากินก็ ไปพวกนี้ ตัวเห็ดเนี่ยขาวๆอยู่ทุกคนนี่ ว่าตัวมีแต่เห็ดทั้งหมดเห็ดยังก็ ให้เบิ่งก่อน เห็ดขี้ควายทั้งหมดทุกคนเลย เห็ดขี้ควายก็กินเป็นคือกันนะ แต่มันบานแล้วบุยคักปานใด เอาเชื่อเมื่อแกง เชื่อมเดียวก็เห็ดละโงกเอาเลยเห็ดละโงกเอาก็ได้ เห็ดเพาะเอาก็มี เอาเห็ดเมื่อแกงตื้มอีก แกงเชื่อมกันนะ จูบมันดอกน้อยก็มีเลย โอ้งามคักเลย มันกำลังเป็นกระจูมยังบ่ทันบาน ทำนี้แล้วพอดีกินนะเอามือแกง เป็นแรงนี่นะ มันกระจูบมัน ถ้าเราเอาที่ยาวจะหายอดผักเมื่อแกงใช่ มันเกด โอ้จะกินเป็ดแล้วงั้นเอาเลยนะเห็ดเนี่ย เห็ดไปยังเอาเลย มันเอาตับปลานี่ โอ้จะได้เห็ดนี่แหละเมื่อแกงแรงนี่ มันนี่คือเอาเห็ดกะเจ้าละทุกคนเลย ให้เดินเมื่อเถียงนาก็ แต่เห็ดเราก็ได้หลายเติบอยู่ผมถูกมันนะ ตอนนี้ก็เอามาฮอตให้เอาอะไร หาที่ยอดพักเมื่อแกงเห็ดเนาะก็ เป่าบูบก่อน ยอดผักก็มีหลายอยู่เลยพอได้อยู่ในยอดผักอะ มีหลายยอดเลยทุกคนเลยยอดผักนั่นนะ แกนี่ก็ยอดมาเลย เจ้าหาที่หนาวยาแล้วก็มาเอาเองแล้วทุกคนเลย เอาจะหาทางมือบ้านก็เมื่อหาอยู่ให้กินอยู่บ้านพระเห็ดเนาะกะ ไม่ก็เจ้าว่าคำเราจะหา เดินทางเมื่อบ้านก็เมื่อหาอยู่ให้กินก็ แต่เอายางมันก็ไกลเติบไปอย่างโหดเหินเนี่ย เรากำลังเดินทางมือกะ ตอนนี้ก็อีกค่ำเติบละ 4-5 โมงกว่านี่แหละทุกคนเลย บัดนี้เมื่อเลยนี่พบกันอีกเทื่อหนึ่ง
เห็ดอันนั้น เห็ดขี้ควายกับเห็ดละโงกแกงทีเดียว
สามอย่างเห็ดแกงเข้มดีเลย หม้อแกงเห็ดนี่ก็พดทุกคนในชุกแล้ว หม้อจะได้หากินข้าวกินน้ำอะไรยังไง พดแล้ว ผม แกงเห็ดนี่ก็ชุกเรียบร้อย ตักหากินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ แกงเห็ดนี่ก็ชุกแล้วเรียบร้อย บัดนี้เราจะหากินข้าวกินน้ำก่อน มา มาทุกคนมากินข้าวแลงนำกัน แกงเห็ดเฮาหามื้อเว็นนี่แหละ พอได้กินแลงเลย
เตะ เอาสมัคร เข้ม คือบอลคือแล้ว
เข้มบ่
งูตกเชือก
เข้มมือเข้มกะ
ตับ
แซ่บ ไหมมา
ฮ้อน ตอนนี้กับเจ้าของเฮาเข้าน้ำยาไว้ได้ปิดคลิปนี้ไว้ขอขอบมุกขอบใจผู้ติดตามรับชมคลิปหน้าพอกันใหม่
พัดควายแล้ว